Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้อง Daonuea ค่ะ อนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ อยู่ห้องคุณครูจูค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องหนูนิดสโนไวท์ฟันหลอค่ะ อายุสี่ขวบค่ะ เริ่มเลยนะคะหนูนิดอาบน้ำแต่งตัวแล้วมาโรงเรียน หนูนิด คุณครูบอกว่าจะให้แสดงเรื่องสโนไวท์หนูนิดคัดเลือกให้เป็นสโนไวท์ นี่เป็นแม่มดมันก็เป็นแม่มด เป็นแม่มด คนคนแคะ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  แล้วก็แคะอีกคนหนึ่งเจ้าชาย แม่ แม่มด เจ้าหญิง หนูนิด คุณครูบอกว่าถ้าอยากสโนไวท์ต้องสง่างามพูดจาไพเราะเรายิ้มสวยๆหนูนิดทำตามที่คุณครูบอกหนูนิดเลยสง่างามเรายิ้มสวยๆ พอกลับถึงบ้านหนูนิดรีบอาบน้ำแต่งตัว แล้วแล้วมานอนตอนเช้าหนูนิด ทักทายหมีด้วยน้ำเสียงไพเราะ อรุณสวัสดิ์จากเจ้าชายหมี หนูนิดเดิน เดินแล้วไปแปรงเรายิ้มหน้ากระจกแล้วเริ่มแปรงฟัน ขณะที่หนูนิดกำลังแปรงฟันอยู่ ก็มีสิ่งแปลกประหลาดหนูนิดเอามือจิ้มฟันตัวเองปรากฏว่า ฟันที่โยกไปหลุดออกมาจากเหงือกหนูนิด หนูนิดรีบเดินไปหาแม่ที่ห้องครัว แล้วบอกว่า หนูหนูนิดสโนไวท์ฟันหลอ แม่บอกว่าแค่ฟันหลอก็หายแล้ว ฟันน้ำนมอยู่พอหนูโตมาเหมือนพระแบบนี้แบบนี้
อา
ฟันน้ำนมก็จะหลุดแล้วมีฟันแท้ขึ้นมาเอง
ใช่
พอวันหนึ่ง หนูนิดอาบน้ำแต่งตัวแล้วมาโรงเรียน คุณครูให้สั่งเหมือนเดิมแต่หนูนิด แต่หนูนิดไม่กล้ายิ้ม
เพราะอะไรคะถึงไม่กล้ายิ้ม
ฟันหลอ ก็เลยไม่กล้ายิ้ม คุณครูบอกว่าสโนไวท์คนสวยยิ้มหน่อยจ้า พอหนูนิดอ้าปากนิดหน่อย เพื่อนๆก็เห็นหนูนิดฟันหลอ เพื่อนๆหัวเราะว่าสโนไวท์ฟันหลอสโนไวท์ฟันหลอ วันนี้คุณครูงดซ้อมหนึ่งวันเพราะว่ามีแขกพิเศษมาเยี่ยมชื่อคุณหมอไข่มุก หนูนิด เด็กๆชื่นชอบ คุณหมอไข่มุกมาก คุณหมอไข่มุกยิ้มสวยแล้วแล้วฟันขาว คุณหมอไข่มุกเล่าว่า คนที่ฟันหลอไม่ใช่เรื่องจริงหรอกจ้า แล้วฟันแท้ก็ขึ้นมาเอง ตอบหน่อยว่าคนไหนฟันฟันหลุดออกมา หนูนิด นึกถึงตัวเองที่ฟันหลอหนูนิดก็เลยยกหนูค่ะ มีแต่หนูนิดคนเดียวที่ฟันหลอ พองานมาถึงคุณครูให้เป็นสโนไวท์คนแทนและแม่มดและเจ้าชาย จบแล้ว
Alright, alright, alright.